ครับสวัสดีครับจะลิลลี่ทุกคนครับผมนายราชแนลและจากที่ part หนึ่งนะครับเราได้พูดถึงลิซ่ากับรองเท้าและก็ประวัติแบรนด์กอมเดกส่งกันไปแล้วนะครับและคลิปนี้เราจะพูดถึง CEO บาร์บี้นะครับที่พูดถึงลิซ่าบริษัทนั้นเธอนำเคป๊อปแล้วก็ดนตรีก้าวข้ามเคป๊อปไปอีกมิติหนึ่งและแฟนๆนั้นก็ยินยิ้มน้ำตาดีใจที่เห็นเธอนั้นประสบความสำเร็จในขณะที่สาวๆ blackpink นั้นทำการแสดงต่อหน้าแฟนๆมากกว่า 65,000 คนคลิปนี้สนับสนุนโดยเว็บ Lookfantastic เว็บไซต์ขายสินค้า beauty อันดับหนึ่งในอังกฤษที่มีทั้งสกินแคร์เครื่องสำอางของสวยๆงามๆให้เลือกเยอะมากของแท้ 100% ราคาเต็มก็ถูกถูกถูกกว่าที่ไทยแถมส่งฟรีอีกต่างหากใช้โค้ด ARAI ลดกันไปเลย 28% กับของที่มีเกือบทุกอย่างบนเว็บไซต์และพิเศษไปกว่านั้นสำหรับแฟนๆ ARAI Channel ลุ้นรับฟรี LOOKFantastic Beauty Chest มูลค่า 15,750 บาทไปเลยฟรีๆแค่คอมเมนต์ใต้คลิปว่า Lookfantastic ดีอย่างไรถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย ซึ่งหลายๆคนนะครับที่ติดตามลิซ่ามาคงจะทราบกันดีนะครับนอกจากความชอบแบบส่วนตัวของเธอแล้วนะครับการเลือกซื้อสินค้าและความเป็นกิมมิคเฉพาะของเธอเนี่ยจะเป็นของแบรนด์หรือว่าเสื้อผ้าตัวนั้นมันจะต้องมีหัวข้อหนึ่งในการตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็คือมันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเธอไหมอย่างเช่นเสื้อผ้าวินเทจของเธอเธอก็เลือกที่จะสนใจเพียงเพราะว่ามันตรงกับปีเกิดของเธอ
When I was born.
เธอเป็นผู้หญิงที่ฉลาดคิดก่อนซื้อมันจะเก็งกำไรได้ไหมเป็นผู้หญิงที่หัวนักลงทุนจริงๆเธอสะสมนาฬิกาสะสมกล้องตั้งแต่สมัยก่อนเดบิวต์แล้วก็เดบิวต์มาใหม่ๆว่าเธอนั้นเป็นนักสะสมคนหนึ่งเลยทีเดียวครับและในส่วนของรองเท้าคู่นี้เองนะครับผมไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องอะไรกันไหมว่าเจ้าของแบรนด์นั้นเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นที่แข็งแกร่งมากในแวดวงแฟชั่นโลกอาจจะเพราะว่าเธอนั้นต้องการที่จะสนับสนุนเพราะว่ารุ่นนี้นะครับมีรุ่นธรรมดาแต่ลิซ่าเลือกที่จะใส่รุ่น CDG ดังนั้นผมคิดว่าความเป็น CDG น่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่อยู่ใน choice ของการซื้อในครั้งนี้ก็เป็นได้ Terminator High รุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดที่ปล่อยออกมาเมื่อเร็วๆนี้และรุ่นนี้เองนะครับเป็นรองเท้า sneaker รุ่นแรกของ Nike ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 1985 โดยเว็บไซต์สะสมนะครับเขาบอกว่าในการผลิตรองเท้ารุ่นนี้นะครับไนกี้ได้ทำสัญญาตกลงว่าโดยจะต้องทำรองเท้าบาสให้กับมหาวิทยาลัย 7 แห่งไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมิชิแกน เคนตักกี้ ไอโอวา จอร์จทาวน์ ซีราคิว และเนวาดาลาสเวกัส โดยรองเท้าแต่ละมหาลัยนะครับก็จะใช้ pattern เดียวกันก็คือ Nike Dunk 7 แต่จะใช้สีต่างกันตามสีของมหาวิทยาลัยที่เขากำหนดออกมา ยกเว้นแต่ว่าจอร์จทาวน์ที่มีสีใหม่เพิ่มเข้ามาและรองเท้าที่ลิซ่าใส่นะครับเป็นรุ่นใหม่พิเศษที่ collab ระหว่าง Nike และก็ CDG แน่นอนครับว่ารองเท้าคู่นี้หายากและอย่างหนึ่งนะครับนักข่าวสายชงสายอวยเนี่ยก็เล่นข่าวนี้กันอย่างมากมายก็เลยทำให้กระแสความต้องการนั้นเยอะขึ้นไปอีกคอเลสเตอรอลก็ใจเย็นๆเด้อ และเรื่องรองเท้านี้เองนะครับแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะลิซ่าหรือว่า blackpink เนี่ยหมดสัญญากับ Adidas แล้วหรือเปล่าเพราะปกติแล้วนะครับลิซ่าจะเป็นสายขายเป็นวงแม่ค้าที่ขายจริงๆก็คือรองเท้านี่เธอจะใส่ Adidas เป็นหลักเลยไม่ว่าจะไปนู่นมานี่ถ้าไม่ได้ออกงานที่เป็นทางการของแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เธอก็จะเลือกใส่ Adidas เพราะว่าเธอนั้นเป็นพรีเซนเตอร์และเธอนั้นก็เป็น spokesperson แบรนด์ของ Adidas ที่จีนด้วยซึ่งการที่ลิซ่านั้นมาใส่ Nike แฟนๆนั้นก็ลือกันว่าสัญญาน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งถ้าหมดสัญญากับ Adidas แล้ว Nike เองอาจจะมีดีลบางอย่างร่วมกันกับลิซ่าในอนาคตหรือไม่ แต่แฟนๆบางส่วนนะครับที่ติดตามลิซ่ามานานรวมทั้งผมเองด้วยนะครับผมมองว่าถ้าเป็นงาน p r i v a t ที่เป็นแบบงาน p r i v a t นะครับที่ไม่ได้เป็นงานแบบเปิดตัวมีตารางให้คนอื่นรู้นะฮะเธอน่าจะใส่เสื้อผ้าแบบตามสบายจะ mix and match ทุกอย่างที่เน้นความชอบไม่เน้นแบรนด์อยู่เสมอครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ตั้งแต่ก่อนเดบิวต์หรือว่าช่วงเดบิวต์แรกๆแล้วว่าลิซ่านั้นมีสไตล์ที่หลากหลายไม่ได้ผูกมัดด้วยสไตล์ใดสไตล์หนึ่งวินเทจก็ได้เซ็กซี่ก็ดีคาวาอี้ก็เหมาะ hot hat smart cool คือเลิศเรอและโพดโพ ตอนนั้นลิซ่าได้ฉายาว่าหุ่นลองชุดของสไตลิสต์ YG ก็คือเสื้อผ้าใดๆที่สาวๆมีมติเห็นพ้องกันแล้วว่าถ้าใส่แล้วพังจะส่งให้ลิซ่าทันทีเพราะลิซ่านั้นเธอมีหุ่นที่เหมาะกับทุกอย่างไม่ว่าจะใส่ยังไงเธอก็รอดชุดเลือกลิซ่าไม่ใช่ลิซ่าเลือกชุดเพราะลิซ่าใส่ชุดอะไรก็ได้สวยหมดเถียงไม่ได้ด้วยขนาดชุดที่ว่าจะฆ่าจะฆ่าจะฆ่าก็ยังไม่คิวเธอเลยจริงๆ
Ooh.
และในครั้งนี้เองนะครับที่เราเห็นกันนะครับว่าลิซ่านั้นไปทานข้าวในวันเกิดของคุณเฮดิสริแมนก็มีวิดีโอออกมาหลากหลายเลยในช่วงที่ลิซ่านั้นคุยกับคุณปีเตอร์ซึ่งผู้ฟังบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไม่ใช่ว่าแฟนๆนั้นจะไปเจอลิซ่าได้เลยแบบว่าไปปุ๊บเจอปั๊บรู้ว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้นะครับจริงๆไม่ใช่นะฮะผมเคยอ่านคนที่ไปติดตามลิซ่ามาเขาบอกว่าพวกเขานั้นต้องกระจายตัวกันไปหาจุดเชื่อมโยงว่าลิซ่านั้นจะไปไหนก็คือเป็นโคนันดีๆนี่เองพอเจอว่าอยู่ตรงไหนก็ขับรถตามกันไปไปรอไปดูว่าทันไหมได้ไหมถ้าอยู่ไม่ไกลมากพวกเขาก็จะวิ่งกันไปก็เรียกว่าสู้สุดชีวิตเลยทีเดียวอันนี้คือเรื่องจริงและการไปเจอกันในค่ำคืนนี้นะครับแฟนคลับบางคนก็ได้ส่งจดหมายให้กับลิซ่าพร้อมกับถามด้วยนะครับว่าลิซ่านั้นไปดูคอนเสิร์ตของซาบีน่าคาร์เพนเตอร์หนึ่งในล้านของเพื่อนเธอสนุกไหมสนุกไหมลิซ่าไปดูคอนเสิร์ตของซาบีน่ามาลิซ่าก็เลยบอกว่าสนุกและก็รับจดหมายแฟนๆมาซึ่งคนที่ส่งจดหมายหรือว่าโน้ตให้กับลิซ่านะครับเขาออกมาทวิตข้อความด้วยความดีใจเลยนะครับแบบอุ้ยดีใจเอาจริงๆก็ดีใจแหละแค่ส่งของให้เธอได้ก็คือสุดแล้วเขาบอกว่าในที่สุดฉันก็ส่งจดหมายให้เธอได้ดูใบหน้าที่มีความสุขของเขาเมื่อเห็นฉันสิฉันบอกเขาว่าเหลือเชื่อมากใน Hyde Park Incredible สุดๆเลยลิซ่าและเขาควรจำฉันได้ละไหมแถมส่งจูบให้ฉันอีกต่างหากลิซ่าเป็นมนุษย์ที่สวยที่สุดลิซ่าปารีสมันคือส่วนหนึ่งในจดหมายสาธุบุญ อันนี้ออกมาพูดแบบว่าดีใจและก็ขิงเบาๆว่าว่าได้ถามได้คุยนะและก็ได้ส่งจูบเขายิ้มให้ฉันยังมีความสุขปริ่มใจอิจฉากันไปสิ <laughs> จริงๆนะครับเขาคนนี้นะครับไปดูงานเทศกาลไฮพาร์คของ blackpink ด้วยนะครับคุณผู้ชมเจอ2ครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันก็คืออิจฉาดี ฟินคนเดียวไม่พอคนที่ไปด้วยก็ถ่ายรูปมาแล้วก็มีรูปจดหมายรูปโน้ตอันนี้นะครับติดรูปของคนอื่นมาด้วยเขาก็เลยมาขิงกันใหญ่เลยในโพสต์อารมณ์แบบว่าร่วมฟินกับคนที่ส่งจดหมายด้วยแบบเฮ้ยโดซิโดลิซ่าดูโน้ตของเธอด้วยแหละอารมณ์คือช่วยขิงเพื่อนในด้อมแบบสุดฤทธิ์และนอกจากนี้แล้วนะครับขออนุญาตพูดถึงวิดีโอที่พ่อปีเตอร์คุยกับลิซ่านิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมนั่งดูนานมากเลยผมสังเกตนานมากเลยว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันถ้าไม่คุยเรื่องแมวก็คุยเรื่องหมาเพราะว่าสีหน้านี่เบิกบุญสุดๆ
So I really
Wow.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ขอพูดถึงงาน Hyde Park สักนิดหนึ่งครับ งาน BST Hyde Park วันที่ 2 นะครับ มีแฟนๆเขียนแบนเนอร์ป้ายใหญ่โตมโหฬารประหนึ่งที่คอนเสิร์ตเวทีนั้นก็ไม่มีสิทธิ์เขียนได้เท่านี้ เขาเขียนมาด้วยตัวเขาเอง แล้วก็เอาไปชูที่งาน ซึ่งเขาเขียนบอกลิซ่าว่าลิซ่านั้นคือที่สุดของเคป๊อปที่มีใบหน้าแบบฟ้าประทาน แต่หุ่นเสียแซ่บเผ็ดระดับจอมมารคือหน้าปังหุ่นเลิศนั่นเอง แถมข้อความนี้นะครับเขาคิดว่าลิซ่านั้นเห็น และก็reaction ออกมาว่าว้าว ก่อนที่จะอัพลงเว้ย เพื่อให้คนอื่นนั้นอิจฉาตาร้อนตามๆกัน ส่วนคุณพ่อทูนหัวของบ่าวจาก Bvlgari นามว่าบาร์บี้นะครับ CEO ผู้ไม่เคยหลับไหลในวิธีความรักต่อลิซ่าก็ได้ออกมาขิงความเป็นลิซ่านะครับในชุด solo stage ของลิซ่าด้วยนะครับว่าลิซ่านั้นกำลังนำ dimension หรือว่าความแปลกใหม่ในอีกมิติหนึ่งมาสู่วงการดนตรี และก็อุตสาหกรรม K-POP ที่มีผลต่อส่วนประสาทด้วยเสน่ห์แบบเฉพาะตัวของเธอต่อสาธารณชนผมดีใจมากเลยที่มีลิซ่าเป็นทูตแบรนด์ระดับโลกของ Bvlgari อันนี้เป็นคำพูดสั้นๆ แต่ว่าคมสุดๆ จริงๆ การเลือกรูปมาโพสต์ของเขานะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Bvlgari เลยเหมือนจะเป็นความภาคภูมิใจของเขา แล้วก็เป็นความรักแบบส่วนตัวส่วนตัวที่อยากแสดงออกมามากกว่า เพราะปกติแล้วทวิตเตอร์ของเขานะครับก็แทบจะเป็นทวิตเตอร์ข่าวสาร official ของลิซ่าอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าไม่ว่าจะถามอะไรก็มักจะได้คำตอบมากกว่าค่ายเพลงที่เธอนั้นอยู่เสมอเสมอ ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับก็เป็นลิงก์กับหนังสือพิมพ์อังกฤษที่ทำสกู๊ปพิเศษของ blackpink กับงาน Hyde Park เอาไว้ด้วยครับ หนังสือพิมพ์ของอังกฤษนะครับได้ออกมาทำข่าวทั้งบนออนไลน์ และก็ในรูปแบบของ paper เขาออกมาพูดเลยนะครับ เพราะว่าเขาไปสังเกตการณ์เขาบอกว่าในบรรดาโซโล่เดี่ยวของ blackpink stage ของลิซ่ากับเพลง Money คือที่สุดของความชัดเจน และก็ความน่าตื่นเต้นซึ่งมัน excited โพดโพที่สุดของ stage โซโล่อันนี้ก็เป็นการอวยต่อหน้า paper เพื่อให้คนอื่นที่ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตดูว่าเออคอนเสิร์ต blackpink มันเป็นอย่างนี้นะโซโล่ของลิซ่านี่คือเด็ดจริงๆ และด้วยความที่งานนี้มันปังนะครับเอาจริงๆ คือคนทั่วไปเนี่ยรู้ว่างานนี้มันปังมาก เพราะว่ากวาดไปที่สื่อได้หมดเลย แถมกินเวลาเป็นวันๆด้วย อันนี้คือคนทั่วไปเขารู้กัน แต่หากว่ามีสมองเท่าซองเลและคิดไม่ได้ว่าปังขนาดไหนก็ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆครับ ความที่ลิซ่านั้นถูกค้นหามากที่สุดในงาน BST Hyde Park จาก Google เนื่องจากว่าผู้คนนั้นให้ความสนใจ ผู้คนที่เขาอ่านข่าวนี้หรือว่าเห็นตามกระแสเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเอ๊ะอะไรนะลิซ่าคืออะไรนะ มันนี่คืออะไรทำไมแท็กนี้มันเยอะจังไหนโดเซก็เลยกลายเป็นว่างานเดบิวต์นี้นะครับได้ผู้ชมใหม่ๆเข้ามาสู่ด้อม blackpink เป็นบริงและก็เป็นลิลลี่เพิ่มเข้าไปอีก ปกติแล้วเรื่องตัวคนเขาด้อมลิซ่าก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว และจากงานจบไปนะครับผ่านมาวัน 2 วัน ชื่อเพลง Money ของลิซ่านั้นก็ถูกฟังเป็นจำนวนมาก และล่าสุดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มียอด stream สูงเกือบ 400,000 ครั้งบน Spotify ส่งผลให้เพลง Money ของลิซ่าซึ่งเป็นเพลง B-side ที่มีคนกร่นด่าว่าดังเกินหน้าเกินตา ดังเพราะโซเชียลเป็นเพลงที่มีสตรีมมิ่งเยอะที่สุดของ K-POP ฝั่งหญิงในประวัติศาสตร์ของ Spotify แซงหน้าเพลง How You Like That ไปเรียบร้อยแล้ว พร้อมกันนี้นะครับ ก็ยังยืนหนึ่งในดงเพลงว่าคือที่สุดที่สุดของ Spotify ฝั่งหญิง และสื่อเองก็เอามาทำข่าวกันอีกรอบแบบมากมาย ก็อย่างว่านะฮะเพลง Money ค้ายังไงก็ไม่ตาย เดบิวต์มาตั้งแต่ปี 2021 ลากมาจนกลางปี 2023 ความนิยมก็วิ่งขึ้นฟ้า ไม่ได้มาเป็นกระแสแบบปุ้มป้ามปุ้มป้ามแล้วหายไป แต่ของเธอเนี่ย โอ้โห มาเรื่อยๆเรียงๆเยอะเยอะเยอะเสมอต้นเสมอปลายก็เรียกว่าเป็นความสำเร็จหนึ่งจนคุณบาร์บี้นั้นถึงกับออกมาบอกว่าลิซ่านั้นนำดนตรีและก็เคป๊อปไปสู่อีกมิติหนึ่งแล้วส่วนแฟนเพลงนะครับแฟนคลับบางคนนะครับที่เพิ่งเคยเห็นโซโล่ของลิซ่าที่งาน Hyde Park แบบว่าโอ้โหโซโล่ของลิซ่านี้ทุกคนเห็นเลยว่ามันมากลิซ่านี้เบลสุดๆแต่ว่าจะมีแฟนๆบางคนยืนยิ้มยืนฟินน้ำตาจะไหลออกมาเพราะว่าตื้นตันใจว่าฉันอุตส่าห์เชียร์เธอมาตั้งนานแล้วเชียร์เธอมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยวันนี้เธอประสบความสำเร็จแล้วจากเพลงที่มันสนุกสนุกมันก็เลยกลายเป็นเพลงที่ทำให้แฟนคลับบางคนที่เขาตามเชียร์มารู้สึกว่า ดีใจที่ประสบความสำเร็จสักทีเบิดทุกเบิดโศกเบิดโลกเบิดไพ่เด้ออารมณ์นั้นเลย จริงๆ อารมณ์ตรงนี้นะครับผมเข้าใจได้อยู่แฟนๆบางส่วนก็เข้าใจ แล้วก็เคยเป็นอารมณ์เดียวกันกับตอนที่ลิซ่านั้นได้ Best K-pop ในงานของ MTV นั่นแหละ อารมณ์เดียวกันเลย เพราะโซโล่ของลิซ่าเองก็ต้องบอกว่ามันไม่มีความชัดเจนอะไรหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นวันที่บอกไม่ได้ว่าจะได้เดบิวต์เมื่อไหร่หรือแม้แต่ยอดอัลบั้มที่ยังเป็นปัญหาอยู่ ว่าสุดท้ายแล้วขายได้เท่าไหร่เรียกร้องกันไปเท่าไหร่ก็เงียบกริบมีแต่ข่าวออกมาบอกว่าขายได้ 700,000 800,000 แต่ก็หยุดอยู่แค่นั้นเงียบไปเลย ไม่มีอะไรต่อมาเลย ทั้งๆที่กำลังสั่งซื้อจากแฟนๆหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยก็มากขึ้นตลอด และพอแฟนๆไปเห็นเธอในงานตัวเป็นๆถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงข้ามกัน ไม่ได้ยืนใกล้ๆกัน แต่ความรู้สึกของแฟนๆที่ตามเชียร์มา มัน touch ใจเวลาเราเห็นอะไรที่แบบว่าเราตามเชียร์นะเรารอวันนี้มานานมากเลยนะ มันก็เลยเป็นอารมณ์แบบล้นเอ่อที่มีความสุขออกมานั่นเอง และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับ และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ